นำทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศของสนาม กีฬากลางจังหวัดศรีสะเกษเกาะกลางน้ำครับ วันนี้มาพบกับ การเปิดบ้านครับของราชาวานรราษีไศลยูไนเต็ดครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสุรินทร์โขงชีมูลครับ เสียงนกหวีดเริ่มเกมครับราษีไศลเป็น ได้เริ่มเปิดเกมก่อนครับ โดโกเร่ ลูกนี้หมายเลข27ของทางราศีครับโอ้หลุดไปหรือเปล่า โอ้ลูกนี้แม่ วิชิตครับเมื่อสักครู่โอ้ทำมาดีนะครับ แต่ว่าลูกตอนที่ยิงนี่ล้มตัวลงไปก่อนครับแต่ว่าด้วยสปีริตแล้วครับ แหมยังอุตส่าห์ยิงนะครับโอ้ลูกนี้ครับยังไงครับมีดึงนะครับแหม โดนดึงแหละครับวิชิตเมื่อสักครู่เอาเล่นเร็วเลยครับ มาที่อภิสิทธิ์ครับอภิสิทธิ์เอาลูกลงสวยครับ ต้องรอเพื่อนครับอภิสิทธิ์ลูกนี้ยังไงครับโอ้โหแหวกไปได้อภิสิทธิ์เปิดได้ไหมลูกนี้ขึ้นมงแน่งๆโอ้โห แม่เมื่อสักครู่ได้มงด้วยนะครับ ณัชนนท์ครับเมื่อสักครู่มีทางด้านแม่อภิสิทธิ์นี่รออยู่ครับ ยังได้ไหมครับลูกนี้แม่แต่หลอกได้สวยครับลูกนี้ไปแล้วครับสุรินทร์โขงชีมูลครับ มีอาบาสอยู่ครับเปิดโค้งให้อาบาสโขงเลยครับลูกนี้แม่ เอาละครับกรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาในครึ่งแรกครับแหมคู่นี้มันจริงๆครับ3ครับปี 2022 ครับเสียงนกหวีดเริ่มขึ้นครับ ทางสุรินทร์โขงชีมูลครับลูกนี้เข้าไปยังไม่มีใครครับอ้าวลูกนี้เรียบครับเรียบร้อยครับ แหม่ประตูแรกครับของสุรินทร์โขงชีมูลครับ หมายเลข น่าจะเป็น73นะครับ ราศีสไลด์ครับ ณัชนนท์ แม่ยังได้ครับลูกนี้ยังไงครับแม่ ต้องช่วยกันต้องรองแล้วครับมี พิชัยครับโอ้ครับเอาละครับลูกนี้ น่าจะได้ฟาวหรือเปล่าครับ น่าจะได้ฟาวครับแหมเมื่อสักครู่ เกียรติศักดิ์ครับไปทำฟาวครับเมื่อสักครู่เป็น มาแล้วครับกองเชียร์ครับ ทางทีมราชาวานอนให้กำลังใจแล้วครับ สุภาพเมืองจันทร์ครับอยู่หลังลูกครับ ขวามือนี่มีพิชัยบุญโยอยู่นะครับจะเล่นลูกแบบไหนเท่านั้นแหละครับ รอสัญญาณนกหวีดมาแล้วครับลูกนี้ตัดสินใจโยนเข้าไปเลยแล้วยิงเลยครับลูกนี้โอ้โหขออีกทีเรียบร้อยครับ แม่ซ้ำหนึ่งๆครับณัชนนท์ครับลูกนี้แม่เปิดฟรีคิกลูกนี้ขึ้นมาครับโดยหมายเลข27ครับ แม่แล้ว ผู้รักษาประตูของสุรินทร์โขงชีมูลปัดออกมาครับ หมายเลข8ครับณัชนนท์ครับยงสกุลเข้าไปซ้ำระยะ2คืบเท่านั้นเองครับแม่ส่งบอลเข้าตุ้มตาข่ายครับเกมเอามาใหม่แล้วครับ บุกขึ้นมาเร็วเอ้าแล้วมีด้วยครับฝั่งนี้ครับ มีด้วยครับยังไงครับเอ้าสกัดเข้าประตูตัวเองครับเมื่อสักครู่เรียบร้อยครับ ราชาบานอนขึ้นนำครับแม่สินสมุทรครับสกัดเข้าประตูตัวเองครับ แม่ มาครับแล้วก็ลากกลับมาดูตอนใหม่นะครับ พิชิตครับ โอ้ลูกนี้เอ้ายังสงสัยนะครับฟาวยังไงครับ เปิดไปทางด้าน กาบขวาบ้างครับเอาทำเกมไปทางด้านกาบขวาบ้างครับทางสุรินทร์โขงชีมูลแหมต้องคืนซ้ายเหมือนเดิมบ้างผมว่าเอามาแล้วครับมาซ้ายเหมือนเดิมครับ แหมรู้สึกจะบุกหนักเหลือเกินครับสุรินทร์โขงชีมูลในช่วงนี้ครับ เกียรติศักดิ์อู้ตอกส้นลูกนี้สวยครับเกียรติศักดิ์ยิงเลยลูกนี้เรียบร้อยครับผมมาแล้วครับสุรินทร์โขงชีมูลครับ ตีเสมอแล้วครับหมายเลข7ครับชัยพลอุดรพันธ์ครับนี่โอ้ไม่น่าเปิดโอกาสนะครับ แม่แล้วก็เขารักษาโอกาสไว้ได้ดีครับทางสุรินทร์โขงชีมูลครับ2-2ครับ นาทีอานนท์ครับไม่เพิ่งเปลี่ยนตัวลงไปครับอานนท์ครับ ตัดไว้ได้ครับไปแล้วครับพิชิตครับ วิชิตครับวิชิตลากมาครับ ข้างหน้ามีอานนท์อยู่ถึงอานนท์หรือเปล่าอานนท์ได้ยิงเรื่อยๆลูกนี้ เรียบร้อยหรือเปล่าครับ เรียบร้อยครับผมเรียบร้อยอานนท์ครับเปลี่ยนลงไปไม่ถึง3 นาทีครับ Go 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 อานนท์ครับแม่ โอ้เปลี่ยนลงไปไม่นานครับ โอ้โหผู้บรรยายนี่นั่งอยู่ข้างนึกว่าเข้าข้างนะครับไม่ใช่นะครับเต็มตาข่ายครับเอามาแล้วอานนท์เจ้าเดิมครับ อานนท์ยังไงอานนท์มีดูกูเร่ครับดูกูเร่แทงทะลุช่องมาครับแทงทะลุช่องสับลูกนี้เรียบร้อยหรือเปล่าเรียบร้อยด้วยครับมาอีกหนึ่งประตูครับ go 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 แม่ มาอีกหนึ่งประตูรวดเร็วเลยครับ แม่สุดยอดจริงครับ
ในครึ่งหลังครับสำหรับการแข่งขัน
หมดแล้วยังครับ หมดแล้วนะครับหมดเวลาการแข่งขันนะครับ
2022
เอา ครับ
ไทยลีก 3 ระหว่าง
<laughs> นอนรอเลยครับทางด้านผู้เล่นของราษีไศลยูไนเต็ดอ๋อเจ็บแล้วครับโดนลุม3เลยครับ
เป็นทางด้านราศี
<laughs> เอาละครับ
ของเรา
เปิดสนามครับแต้มแรกเกมแรกครับ3แต้มแรกของทางราชาบาน